ฟังผลงานเพลงเมืองอุทัยครับ ถึงเมืองชัยนาท เขตห่างน้ำสาคร ดินแดนแห่งอนุสรณ์ ห่างน้ำสาคร เมืองมโนรม เที่ยวถึงอุทัย ผมจะพาท่านแวะชม ห้วยขาแข็งแรงรสนิยม คือสมญานามสืบนาคเสถียรไง เจ้าป่าชื่อกอง เขานั้นมีอุดมการณ์ สร้างชื่อไว้เป็นตำนาน ให้ลูกให้หลานนำใช้ เกิดประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของเมืองอุทัย ได้ชื่อ เสียงหรือไกล นามเมืองอุทัยธานี ไปต่ออีกนิดถึงลุ่มน้ำสะแกกัง แหล่งธรรมชาติชื่อดัง ลุ่มน้ำสะแกกังเมืองอุทัย ผมต้องขอโทษอย่าโกรธกล่าวชื่อไป โดยผมมีความตั้งใจ ให้ลูกหลานไทยได้จดจำ เกิดประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของเมืองอุทัย ได้มีชื่อเสียงหรือไกล นามเมืองอุทัยธานี ไปต่ออีกนิดถึงลุ่มน้ำสะแกกัง แหล่งธรรมชาติชื่อดัง ลุ่มน้ำสะแกกัง เมืองอุทัย ผมต้องขอโทษอย่าโกรธกล่าวชื่อไป โดยผมมีความตั้งใจให้ลูกหลานไทยได้จดจำ ฝากไว้ครับ กับผลงานเพลง เมืองอุทัยครับ โดยผมครับศิลปินคนป สี่ นายสมเกียรติพงษ์มาลีครับ ฝาก ติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยเพียงพิมพ์คำว่า ผลงานเพลงกุ้งลูกทุ่งคนฝัน ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วย ครับ สวัสดีครับ